สวัสดีครับผมพี่น้องครับวันนี้อาจารย์สุรพันธ์จักรวาล ก็มาพบกับพี่น้องอีกเช่นเคยนะครับ ก็ วันนี้อาจารย์สุรัตน์ก็อยู่บ้านนะครับ ก็เลยคิดถึงพี่น้องก็เลยมา คุยพี่น้องนะครับเกี่ยวกับเรื่องของพลังจักรวาลนะครับ พลังจักรวาลนั้น ก็เป็น พลังที่มีอยู่ตามธรรมชาตินะครับ แต่เราจะต้องสื่อกับ จักรวาลให้ได้นะครับ การที่เราสื่อ กับพลังจักรวาลได้นั้นเราจะต้องมีการ ฝึกจิตสมาธิของเรานะครับ ให้ได้ถึงระดับ ได้ฌานนะครับถ้าเราได้ถึงขนาดได้ฌานแล้วเนี่ย เราสามารถ สื่อกับพลังจักรวาล สื่อกับ โลกวิญญาณสื่อกับโลกทิพย์ต่างๆได้นะครับ เพราะฉะนั้นการ ฝึกสมาธิ นะครับ ให้ได้สำเร็จจากฌานนั้น ก็ พี่น้อง ก็ต้องมีการนั่ง บางคนนั่งสมาธินั่งบำเพ็ญฝึกลมหายใจเข้าลมหายใจออกนะครับ บางคนก็ฝึกกสิณนะครับ มี ดินน้ำลมไฟนะครับ บางคนก็ฝึกทางวิปัสสนานะครับ แต่บางคนนั้นก็ต้องฝึก กสิณมาก่อนเพื่อจะได้มีฌานเบื้องต้นแล้วก็มาฝึกวิปัสสนา นะครับการฝึกนั้น บางคนก็จะมี วาสนานะครับ คือ อดีตชาติเคยบำเพ็ญ ทางด้านฝึก ได้ฌานมาแล้วเนี่ย พอมาปัจจุบันนี้พอฝึก มันก็จะได้ บรรลุ ฌานได้เร็วนะครับ มีฌานที่1ที่2ที่3ที่4นะครับ ถ้าบรรลุถึงฌานที่4แล้วนี่ก็จะทำมีญาณอย่างรู้นะครับรู้สามารถรู้ เหตุการณ์อนาคต ได้นะครับ ก็ เพราะฉะนั้นการสื่อของพลังจักรวาลนั้น มันไม่ใช่ว่าเราจะสื่อได้ง่ายๆนะครับ พอเราต้องได้ฌานก่อนนะครับต้องมีสมาธิ มีจิตสงบ นะครับ การ ใช้ ญาณอย่างรู้เราเนี่ยสามารถดู อดีตชาติได้ ดูอนาคตได้นะครับ ดูภูตผีปีศาจดูวิญญาณดูสวรรค์ดูนรกได้ ดูเหตุการณ์ต่างๆได้นะเพราะฉะนั้นการที่เราจะดูเหตุการณ์ต่างๆได้นั้นเราต้อง บำเพ็ญ ศีล ทานศีลภาวนานะครับเราต้องมีบุญ ที่จะ สร้างอะไรตรงนี้ได้นะครับก็เบื้องต้นนั้นการฝึก สมาธินั้น ก็จะมีหลายวิธีนะบางคนก็ไป ฝึก สถานที่เงียบสงบนะครับ บางคนก็ไปฝึกตามสถานที่เขาฝึกอบรมกันนะครับ สิ่งอบรมบางคนก็กว่าจะสำเร็จนี่ก็ได้ช้าบาง คน ฝึกมาหลายปี ก็ยัง ได้แค่เบื้องต้นเอง บางคนก็มีบุญวาสนาฝึกได้ ใช้เวลาน้อย เป็นวันเป็นเดือนก็สำเร็จแล้ว นะครับ เพราะนั้นมันอยู่ที่ บุญบารมีของแต่ละคนด้วยที่ว่า จะ บำเพ็ญขนาดไหนถึงจะได้ฌานสมาบัตินะครับ เพราะฉะนั้น การที่คนเห็นผี คนที่เห็นผีนั้นแสดงว่าเขาจะต้อง มีตาทิพย์ สื่อกับวิญญาณได้ คนที่มีตาทิพย์มันก็ต้องบรรลุฌานเบื้องฌานนะครับ ถ้าคนไม่บรรลุฌานก็จะมองเห็นไม่ได้ อย่างตามนุษย์ตาธรรมดานี่มองไม่เห็นนะครับ ถ้าไม่ได้ฌานแล้วจะมองไม่เห็น เพราะฉะนั้น การที่เรามีตาทิพย์นั้น ก็เกิดจากการ นั่งกรรมฐานหรือนั่งวิปัสสนากรรมฐานนะครับ ก็จะมีตาที่สาม ตาที่สามนี่ เราสามารถที่จะ มีญาณอย่างรู้สามารถเห็นด้วยตาทิพย์เรา เห็น แม้กระทั่งสวรรค์ นรกก็เห็นนะครับ ตาทิพย์ ก็คือ ตาที่สามเรานี่ครับ สามารถที่จะเห็นภาพ ในอดีตปัจจุบันอนาคตเห็นภาพวิญญาณเห็นภาพเทวดาเห็นภาพ วิญญาณต่างๆนะครับไม่ว่า อย่างขุมนรกนั้นเราสามารถที่จะเห็นได้ ทุกขุมนรกที่อยู่ในนรกภูมิจะเห็นได้หมด นะครับแม้กระทั่งสวรรค์ ชั้นเทวดานะครับเทวดาชั้นพรหมก็เห็นหมด ถ้ามีตาทิพย์แล้วสามารถที่จะเห็นได้หมด นี่คือ ฌานสมาบัตินะครับ คือถ้าใครสำเร็จ อภิญญานะครับคือมีอิทธิฤทธิ์หูทิพย์ตาทิพย์ รู้ชาติได้รู้จิตใจคนอื่น อันนี้นะครับถ้าบำเพ็ญ ถึงฌานสมาบัตินะครับ มีอิทธิฤทธิ์เหาะเหินเดินอากาศเนี่ย แล้วก็อาจจะมีมโนฤทธิ ฤทธิ์ที่เกิดจากใจ หูทิพย์ได้ยินหูทิพย์ได้ยิน ถึงสวรรค์นรกนะครับ ทิพย์ตาทิพย์อันนี้ก็เป็นฌานเบื้องต้นนะ ลึกชาติได้รู้ว่าชาติที่แล้วเป็นอะไรเกิดเป็นอะไร รู้จิตใจคนอื่นคืออ่านใจคนอื่นแล้วก็ และอันสุดท้ายก็คือ ฌานที่พ้นโลกก็คือ สู่แดนนิพพานอันนี้นะครับก็เลยเรียนพี่น้องว่าการฝึก ฌานนั้น มันอยู่ที่ บุญวาสนาของแต่ละบุคคลว่าจะฝึกได้ขนาดไหน นะครับถ้ามีความ ชำนาญหรือมีครูบาอาจารย์ แนะนำให้คำปรึกษา สามารถที่เรียนรู้ได้เร็ว นะครับ การบำเพ็ญฌานนั้นบางที อาจจะเป็นการนั่งนะครับนั่งขัดสมาธินะครับ แล้วก็ ใช้สูดลมหายใจเข้าออกพุทโธพุทโธสัมมาอรหัง หรือเพ่งกสิณดินน้ำลมไฟ อันนี้นะครับ แล้วก็จะผ่านฌานแต่ละขั้นแต่ละขั้นไปอันนี้ ก็ ถือว่า พี่น้องนั้นต้องผ่านตรงนี้มาก่อน นะครับ แต่ว่าการเรียนรู้นั้น ก็ต้องมีการฝึกอบรม นะครับ ฝึกอบรมต้องมีจิตสงบการวางนิ่งนะครับ นี่ คือ จะมีเสียงรบกวน หรือมีความคิดที่ คิดฟุ้งซ่านเนี่ย คิดฟุ้งซ่านตัวเบาตัวลอย นะครับคิดอาฆาตพยาบาทเห็นภาพอดีตเห็นภาพอะไรต่างๆเนี่ย หรือ เห็น ภาพสวยๆงามๆหรืออะไรต่างๆอันนั้นคือกิเลสทั้งนั้นเลยครับเป็นภาพมายา ทำให้เราหลงในภาพที่เราเห็นนะครับทำให้เราไม่สามารถไปต่อได้เพราะฉะนั้นถ้าเราเห็นภาพหรือได้ยินเสียง หรือคิดเรื่องอะไรต่างๆหรือ อะไรต่างๆนะอันนั้นนะเป็น เรื่องของมายานะครับซึ่งเราไม่สามารถที่จะผ่านตรงนี้ได้ มันจะส่วนใหญ่ก็จะติดในรูป เสียงกลิ่นรสเห็นภาพ เห็นอะไรต่างๆนะครับแล้วเราก็จะ อยู่กับมัน ถ้าเราวางเฉยเราไม่สนใจว่าเห็นเราก็ทำไม่สนใจแล้วก็สวดภาวนาพุทโธพุทโธไป หรือบริกรรม คาถาสัมมาอรหัง หรือเพ่งกสิณไปเนี่ย จิตแน่วแน่ ไม่ต้องคิดถึงอะไร ได้ยินเสียงอะไร ก็ได้ยินหนอได้ยินหนอเสียงได้ยินก็หายไปคิดหนอคิดหนอ ความคิดก็หายไป ปวดเมื่อยหนอปวดเมื่อยหนอความปวดเมื่อยมันก็จะหายไปเพราะฉะนั้นการ บำเพ็ญ ฌานสมาบัตินั้น พี่น้องถ้าฟังแล้วมันก็ต้อง มีความอดทนในการฝึกนะครับ แต่ว่า บางสำนักนั้นเขาก็จะมีวิธีการ ฝึก ในหลายรูปแบบนะครับ ถ้าเป็น สำนักต่างๆนั้นก็จะมี เพ่ง ไฟเพ่งดินเพ่งน้ำเพ่งลม เพ่งอากาศธาตุแล้วก็หรือไม่ก็ลมหายใจเข้าออกแล้วก็หรือบริกรรมคาถา ต่างๆหรือเพ่งพระพุทธรูป หรือเพ่งพระอาทิตย์พระจันทร์ หรือเพ่งอากาศอะไรอย่างนี้นะครับ เพราะฉะนั้นก็เลยเรียนพี่น้องว่า การ ฝึก สมาธินั้น การฝึกกรรมฐานนั้น มันจะต้องมีความอดทนในการเรียนรู้ อาจจะต้องอ่านตำรับตำรานะครับ บางอาจารย์เขาก็จะสอน นะครับ บางคนก็ฝึกเอง บางคนก็ไปเรียนกับอาจารย์นะครับ สายวิปัสสนากรรมฐานนะครับ บางครั้งเราถ้าเรียนทางตำรามากๆเราก็จะได้แต่ความรู้ แต่ทางปฏิบัติเนี่ยเราไม่สามารถที่จะบรรลุได้ ไม่สามารถที่จะเห็นได้ เพราะฉะนั้นการบำเพ็ญศีลภาวนานั้นก็ต้องมีการฝึก มีความอารมณ์ใจเราต้องบริสุทธิ์นะครับ จิตเราต้องสงบ สามารถที่จะ นิ่งนิ่งนะครับ จิตใจไม่ว่องแวก สามารถที่จะ มองตัวเรา จิตเรา เป็นยังไงนะครับ มองตัวเราก่อนนะครับ มองตัวเรา เห็นตัวเราว่า เกิดแก่เจ็บตาย เป็นพระไตรลักษณ์อนิจจังทุกขังอนัตตา นี่นะครับ เกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็ดับไปนะครับ อันนี้เราเห็นสัจธรรมของ ธรรมะ เพราะฉะนั้นก็เรียนพี่น้องว่า การฝึกจิตสมาธินั้นเราต้องเรียนรู้นะครับ ไม่ใช่ว่าเรา อยู่ๆเราก็จะมา เห็นนู่นเห็นนี่หรือทายอนาคตได้หรือทายอดีตได้นั้น ไม่ใช่ว่าของง่ายๆนะครับ มันจะต้องมีการฝึก กรรมฐานหรือวิปัสสนากรรมฐานมา ต้องมีญาณอย่างรู้ แต่ว่า เมื่อเราได้ผ่านจุด ฌานต่างๆแล้วเนี่ย เราก็ไม่สามารถที่จะไป แสดงว่าเราสำเร็จแล้ว ไม่ได้นะครับ เขาก็ไม่ให้มีการโอ้อวด เพียงแต่ว่า เรารู้ด้วยตัวเอง เรามีญาณอย่างรู้ด้วยตัวเอง มีฌานอภิญญาด้วยตนเอง ก็จะไม่มีการแสดงโอ้อวด แต่เราไว้สำหรับช่วยเหลือ เพื่อมนุษย์ ช่วยเหลือ ครอบครัว ช่วยเหลือตัวเราให้พ้นจากทุกข์ ให้พ้นจากภัยพิบัติอะไรต่างๆได้ เพราะฌานพิบัตินี้สามารถที่ คุ้มครองนะครับ บ้านเราครอบครัวเราชุมชนเราให้พ้นจากภัยพิบัติได้ สามารถที่ยังรู้เหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้น สามารถที่จะป้องกันระงับเหตุระงับภัยได้ นะครับ เพราะฉะนั้น การที่เราบำเพ็ญฌานนั้น เราก็ควรที่จะมีการ ช่วยเหลือนะครับ มีเมตตา ครับ มีหิริโอตตัปปะ มีความละอายและเกรงกลัวต่อบาป ก็ช่วยเหลือเพื่อมนุษย์นะครับ เราจะไม่มี เขาเรียกอะไรนะ ในการทุจริตหรือ แสวงหาประโยชน์อะไรต่างๆเนี่ย เราต้องมีใจบริสุทธิ์นะครับ มีธรรมทานนะครับ ให้ทำเป็นทานช่วยเหลือเพื่อมนุษย์ นะครับ เพราะกรรมฐานฌานนี้มันจะอยู่กับเราตลอด แต่ถ้าเราเมื่อใดติดแล้วตก นะก็มีความโลภ มีความโกรธ มีความหลงเข้ามา ก็จะทำให้ ฌานนี้เสื่อม เพราะฌานนี้เสื่อมได้ เพราะว่า บำเพ็ญกรรมฐานเนี่ยเพ่งกสิณเนี่ยพวกเนี้ย ฌานจะเสื่อม ถ้าเราไม่ นั่งวิปัสสนาด้วยเนี่ย มันจะเสื่อมเร็ว นะครับเพราะฌานนี่มันเกิดขึ้นได้มันก็จะเสื่อมได้แต่ถ้าเราเพิ่มเติมจากกรรมฐานแล้วเราเพิ่มวิปัสสนาแล้วเนี่ย ฌานจะไม่เสื่อม นะครับ แต่เราก็จะค่อยๆละตัวกิเลสตัณหาอุปทานต่างๆเนี่ย กิเลสตัณหากิเลส 1,500 ตัณหา108เราได้ลดลงถึงขั้นไหน ถึงเบื้องต้น ค่อยๆลดไปนะครับเพราะว่าคนเรานี่ไม่ใช่ว่า จะลด ไอ้กิเลสตัณหาต่างๆได้ก็ให้เบาๆลงนะครับอย่างถือศีลเนี่ย ศีลบริสุทธิ์ 100% 80% 70% 50% อย่างนี้นะครับ คือ เป็นเราถือศีลแล้วเนี่ยเราก็ต้องมีเบญจธรรมการพฤติปฏิบัติธรรม อันไหนซึ่งเป็นข้อปฏิบัติ นะครับ เมื่อเราบำเพ็ญแล้วมีความอดทนมีขันตินะครับ มีวิริยะมีความเพียร มีความตั้งใจ ฝึก สมาธิ ฝึกปัญญานะครับ ก็อันนี้นะครับก็จะ ทำให้ เรานี่ เป็น ผู้ที่พ้นจาก ความโลภความโกรธความหลง เป็นมนุษย์อันประเสริฐนะครับเป็นมนุษย์ที่ประเสริฐ ซึ่งสามารถที่จะละกิเลส ให้เบาบางลงได้นะครับอันนี้ก็จะเป็น ถือว่ามนุษย์คือผู้ประเสริฐผู้ประเสริฐคือผู้ที่มีศีลมีธรรม มีธรรมะ ครับ แล้วก็มีฌานสมาบัตินะครับ สามารถที่จะ ควบคุม สามารถที่จะลดกิเลสตัณหาอุปทานต่างๆได้เพราะฉะนั้นก็เรียนพี่น้องนะครับว่า อาจารย์สุรัตน์พันธวานนั้น เคสนี้ก็ได้มา แนะนำวิธีการนั่ง กรรมฐานและวิปัสสนากรรมฐานว่า ถ้าพี่น้อง จะเรียนด้านนี้นี่ต้องมีความอดทน ในการเรียนรู้นะครับแล้วเราก็ เมื่อเราได้ผ่านฌานมาแล้วเนี่ยเราก็ต้องไม่โอ้อวด นะครับเพียงแต่ว่าเราต้องช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์นะครับ อาจารย์สุรัตน์นี่ ก็ฝึกมานานนะครับ 20-30 ปีนะครับ ก็จิตใจก็ผ่านไปจุดหนึ่งนะครับว่าเอ๊ะ ถ้าเราเรียนด้านนี้มาฝึกมานานๆเราก็จะ สามารถสื่อกับวิญญาณได้สื่อกับ วิญญาณได้สื่อกับเทพเทวดาได้ สามารถมีญาณหยั่งรู้ได้ สามารถที่จะ มีอิทธิฤทธิ์ก็คือ ขอพร อะไรต่างๆเนี่ย ก็สำเร็จอิทธิฤทธิ์หูทิพย์ตาทิพย์ หรือชัดได้รู้จิตใจคนอื่นเนี่ยอันนี้ก็เป็นสิ่งที่เราได้ปฏิบัติกันนะครับ ซึ่งหลักการทั่วๆไปแล้วส่วนใหญ่ก็จะ ไม่สำเร็จ ก็จะได้ เล็กๆน้อยๆได้นิดๆหน่อยได้แค่ ฌานขั้นที่1ที่2แค่นั้นเองครับแค่เบื้องต้น ยังไม่สำเร็จถึงฌานที่4นะครับ ก็ถึงว่าเพราะนั้นการบำเพ็ญฌานสมาบัตินั้นเนี่ย สามารถรู้ได้ตนเอง นะครับและสามารถที่จะรู้ จิตใจคนอื่นว่าคนอื่นก็ได้ฌานไหมก็สามารถรู้ได้อีกด้วย ฌานสมาบัติ ฌานของเราเพราะนั้นการฝึกนี่ มันจะต้องมี การ สร้างบุญบารมีด้วยควบคู่กันไปนะครับ เมื่อการอธิษฐานจิตแล้วเนี่ยเราก็ต้องแผ่เมตตาให้แก่เจ้ากรรมนายเวร นะครับ แล้วก็ สิ่ง เจ้ากรรมนายเวรต่างๆแล้วหรือ สัมภเวสีวิญญาณต่างๆอ่ะ ที่ต้องมีว่าจะเกิดเนี่ยเราก็แผ่บุญกุศลนี้ที่เราได้ บำเพ็ญฌานสมาบัตินี่เราก็ต้องแผ่บุญกุศลเนี่ยที่เราบำเพ็ญฌานภาวนาเนี่ยให้กับ พระอินทร์พระพรหม เจ้าที่เจ้าทาง ผู้ผีปีศาจวิญญาณต่างๆเราก็ต้องแผ่บุญกุศลด้วยเพราะว่าการบำเพ็ญภาวนานั้นเป็นการสร้างบุญอย่างหนึ่งนะครับ เมื่อเราสร้างบุญแล้วเนี่ยเราก็ต้องมีการ อุทิศแผ่เมตตาให้กับ สัมภเวสีวิญญาณปู่ย่าตายายบรรพบุรุษเราให้ได้รับบุญกุศลนี้ด้วยเพราะฉะนั้น การบำเพ็ญศีลภาวนานั้น ก็ถือว่าเป็นการ บำเพ็ญขั้นสูงสุดนะครับ ถ้าพี่น้อง บำเพ็ญ ภาวนาขั้นนี้ได้นั้นถือว่า ท่านบรรลุจุดประสงค์แล้วครับ นะครับ แต่ว่าถ้าเราเป็นฆราวาสนี่ เราก็ฝึกในด้านของการเป็นฆราวาสนะครับ เป็นฆราวาสก็หมายความว่า เราไม่ใช่นักบวชที่ต้องไปถือศีลเยอะๆเราก็แค่ ศีลห้าก็พอแล้วก็เป็นศีลเบญจธรรม นะครับ แล้วก็ละกิเลส ให้เบาบางลงจิตใจให้สงบ มีสติมีปัญญานะครับรู้สิ่งไหนผิดสิ่งไหนถูกนะครับ ธรรมะ ข้อไหน ที่เราจะนำมาใช้ในชีวิตประจำวันนะครับเช่นความอดทน นะครับ เราต้องมีความอดทนนะครับเรามีความขยัน นะครับการทำงานการทำมาหากินการเรียนหนังสือ นะครับมีความขยัน ความรับผิดชอบมี มีความรับผิดชอบดูแลครอบครัวนะครับดูแล พี่น้องดูแลชุมชนดูแล สมาคมเพื่อนฝูงกันนะครับแล้วก็ต้องมีการ เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่มีเมตตาต่างๆนะครับเพราะฉะนั้น ศีลธรรมเนี่ยถ้าเรามีศีลธรรมแล้วเนี่ย เราก็จะอยู่กับ โลกได้อยู่กับบ้านเราได้อยู่กับครอบครัวเราได้ นะครับถ้าพี่น้องมีศีลมีธรรม นะครับแต่การจะฝึกศีลมีธรรมนั้นเราจะต้อง ฝึกด้วยตัวเรานะครับฝึกด้วยตัวเรา นะครับบางที อบายมุข หรือสิ่งยั่วยุมันเข้ามาทำให้หลงเพลินไปกับ สิ่งรอบตัวสิ่งที่ ทำให้สนุกสนานจนลืมเพลิดเพลินว่าเอ๊ะ เราเกิดมาแล้วเนี่ยเราต้องบำเพ็ญบุญบำเพ็ญกุศลนะครับ เพื่อที่จะต่อยอดนะครับว่าเมื่อเรา สิ้นชีวิตไปแล้วเนี่ย ชีวิตหลังการตายแล้วเนี่ยเราจะต้องไปเกิดในภูมิภพที่ดีเกิดในชั้นเทวดาชั้นพรหม หรือ ไปถึงชั้นนิพพานนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อเราเป็นมนุษย์นี่เราก็ต้องหมั่นสร้างคุณงามความดีนะครับ โดยเฉพาะทาน ศีลและก็ภาวนา นะครับและการทำประโยชน์ให้กับส่วนรวม นะครับเพราะฉะนั้น ก็เรียนพี่น้องว่า เคสนี้อาจารย์ก็มา พูดเรื่องเกี่ยวกับ การ บำเพ็ญกรรมฐานและวิปัสสนากรรมฐานญาณอย่างรู้นะครับ เกิดฌานสมาบัติ เกิด มีอิทธิฤทธิ์หูทิพย์ตาทิพย์หรือชาได้รู้จิตใจคนอื่นและญาณพ้นโลก ก็คือกรรมฐานและวิปัสสนากรรมฐาน อันนี้แหละครับถ้าพี่น้องได้มีการฝึกฝนอันนี้แล้วเนี่ย ก็สามารถพึ่งพาตนเองได้ สามารถที่ช่วยเหลือ ตนเองครอบครัว บ้านชุมชน แล้วก็สมาคมต่างๆที่อยู่ใน บ้านเราเนี่ยให้พ้น จากภัยพิบัติให้พ้นจาก กิเลสที่ทำให้เกิดปัญหาลบราฆ่าฟันกัน ให้มีจิตเมตตานะครับช่วยเหลือ เพื่อนมนุษย์ด้วยกันเพราะนั้นถึงแค่นี้ก็ เรียนพี่น้อง ในขั้นนี้นะครับ ก็เหมือนว่า เป็นการแนะนำนะครับแนะนำหรือ เล่าประสบการณ์เกี่ยวกับการนั่งวิปัสสนากรรมฐานนะครับเบื้องต้นก่อนนะครับ เบื้องต้นก่อน ว่า ถ้าเพ่ง ไฟกสิณไฟนะครับเตโชกสิณนะครับ ไฟเพ่งดินนะครับดินปฐพี ดินนะครับดินแล้วก็เพ่งน้ำเพ่งลม เพ่งอากาศธาตุนี่ครับ สีเขียวสีแดงสีเหลืองอะไรต่างๆเนี่ยอันนี้คือทำให้จิตสงบ จิตนิ่งนะครับ เกิดพลังต่างๆของจิต แล้วก็เราก็มา ใช้เป็นฐานที่จะบำเพ็ญวิปัสสนาต่อก็ พุทโธพุทโธพุทโธสัมมาอรหังอันนี้นะครับ นะครับถ้าเราผ่านจุดแต่ละจุดได้เนี่ย ความอยากมีอยากเป็นอยากได้ เราก็จะละไปนะครับอยากไม่มีอยากไม่เป็นเราก็ละไป ความโลภความโกรธความหลงเราก็ค่อยละไป นะครับก็เราพิจารณาว่าเป็นไตรลักษณ์อนิจจังทุกขังอนัตตา แล้วก็เรียนคลิปนี้ก็เรียนพี่น้อง ให้ทราบนะครับว่า ก็ถือว่าเป็นการแลกเปลี่ยนเรียนรู้นะครับก็มาเล่า ให้กับพี่น้องฟังนะครับว่าการที่เรา จะ แนะนำคนหรือให้คำปรึกษาคนนั้นเราจะต้องมีความรู้ด้านนี้ แล้วก็ต้อง รู้จริงนะครับถ้ารู้ไม่จริงแนะนำไปมันก็จะเกิดการผิดพลาด ถ้าเราไม่รู้จริงเราอย่าไปแนะนำนะครับมันก็จะเกิดการผิดพลาด นอกจากเราต้องรู้จริงเราเห็นจริงประสบการณ์จริงเห็นมาก็มาเล่าต่อ แล้วก็ให้เป็นอุทาหรณ์ให้การเรียนรู้เพราะฉะนั้นคลิปต่างๆที่อาจารย์สุรัตน์ ที่มาเล่าเรื่องผีเรื่องวิญญาณต่างนั้นก็เป็นประสบการณ์จริงนะครับ ซึ่งอาจารย์ ผ่านประสบการณ์มาแล้วก็เลยมาเล่าให้กับพี่น้อง นะครับก็ ในคลิปต่อๆไปนั้น ก็จะ เป็นเรื่องที่เจอมานะครับที่เจอมาก็บางครั้งก็ สมาชิกก็ เรียกร้องให้มา ช่วยหน่อย นะครับ อาจารย์ก็ลงไปให้คำปรึกษาให้คำแนะนำนะครับ เมื่อเขาได้ปฏิบัติตามคำแนะนำแล้วเขาก็จะดีขึ้นนะครับ สิ่งที่ไม่ดีก็กลับจะดีขึ้นนะครับ แนะนำด้วยธรรมะนะครับ แนะนำด้วย เขาเรียกว่าสิ่งที่เกิดขึ้นจริงด้วยฌาน สมาบัติ นะครับด้วยเห็นจริง นะครับญาณอย่างรู้ซึ่งเป็น สิ่งอันประเสริฐเพราะนั้น มนุษย์นี่ครับเป็นมนุษย์อันประเสริฐนะครับที่จะสามารถจัง ลงโลกได้ช่วยเหลือพี่น้องได้ นะครับก็เลยคลิปนี้ก็เรียนพี่น้องนะครับก็ สุดท้ายนี้ก็ คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปที่มาเล่าเกี่ยวกับเรื่อง การบำเพ็ญฌานสมาบัตินะครับ ครับนั่งกรรมฐานวิปัสสนากรรมฐานกันเรียนให้พี่น้องทราบว่า แต่ว่าก็เป็น เล่าในเบื้องต้นนะครับ เบื้องต้นว่าการฝึกนั้น ต้องมีความอดทน ต้องมีการเรียนรู้ศึกษาด้วยตนเอง ฝึกถามอาจารย์ที่ปรึกษา แล้วก็ต้องมี มีใจที่บริสุทธิ์นะครับ แล้วก็ไม่ หาผลประโยชน์อะไรนะครับ เราทำนี้ก็เพื่อบุญเพื่อกุศลนะครับ ให้กับตัวเราแล้วก็พี่น้องเราแล้วก็ครอบครัวเราชุมชนเราบ้านเราสังคมเรา ให้มีความสงบสุขนะครับ ก็ สุดท้ายนี้ก็ขอบคุณพี่น้องนะครับที่ติดตาม รายการของอาจารย์สุรัตน์พลังจักรวาลมาตลอด ถ้าพี่น้อง อยากจะฟัง คลิปต่างๆนะครับ เรื่องเล่าของอาจารย์ต่างๆนั้น ก็ให้พี่น้องเนี่ยกดติดตามนะครับ กดติดตามกันให้เยอะๆเลยครับ เพราะว่า ก็ถือว่าให้เป็นกำลังใจนะครับ ถ้ามีการกดติดตามแล้วก็กดดูนะครับ แล้วก็กดไลค์นะครับ ก็ถือว่าเป็นกำลังใจให้อาจารย์ อาจารย์ก็จะ ทำคลิปขึ้นมาให้กับพี่น้องอีกนะครับ ก็ สุดท้ายนี้นะครับ ก็ขอบคุณพี่น้องนะครับที่ติดตามรายการมาตลอด ก็ขอ จบ คำ บรรยาย เล็กน้อยนะครับ ซึ่งถือว่าเป็น ประสบการณ์ เล่าให้พี่น้องฟังนะครับ ก็ขอบคุณมากนะครับ ก็สวัสดีนะครับ สวัสดีนะครับ ก็ติดตามคลิปต่อไปนะครับ ขอบคุณครับ